ชื่อร้าน Sanook Gadget นะครับ ร้านนี้เนี่ยมีเป็นศูนย์รวมทางด้าน gadget นะครับ เพื่อความบันเทิง โดย gadget ที่เรามีเนี่ยก็จะเน้นหนักทางด้านพวกเสียงดนตรีเป็นหลัก ก็คือสำหรับคนที่ชื่นชอบแล้วก็รักในเสียงดนตรีนะครับ เรามีทั้งหูฟังมากมาย มีหลายๆแบรนด์ แล้วก็มีจำนวนรุ่นเยอะสุดในประเทศก็ว่าได้ และนอกเหนือจากหูฟังแล้วเนี่ยเราก็ยังมีลำโพงต่างๆอูคูเลเล่แล้วก็กล้องโลโม่และอื่นๆอีกมากมายครับ ส่วนหนึ่งเลยก็คือที่เซ็นทรัลลาดพร้าวเนี่ยก็เป็นทำเลที่ดีนะครับ โดยที่เราเลือกชั้นใต้ดินเนี่ยเพราะว่ามันเป็นชั้นที่มีความพลุกพล่าน แล้วก็เป็นชั้นที่วัยรุ่น ซึ่งเป็นกลุ่มเป้าหมายของเราเดินค่อนข้างเยอะ เราทำให้ลูกค้าสามารถเนี่ยมองดูเข้ามาในร้านได้ทุกมุมเลย เพื่อที่ลูกค้าก็จะได้เลือกดูว่ามันมีสินค้าประเภทอะไรบ้าง แล้วโดยสินค้าของเราเนี่ยมันจะมีสีสันค่อนข้างมาก ซึ่งลูกค้าโดยส่วนมากเขาก็อยากที่จะเลือกดูได้ทดลองใช้แล้วก็ได้เลือกสรรอะไรเงี้ยครับ โดยธีมของ Sanook Gadget ในการตกแต่งร้านนะครับ ก็คือเราจะเน้นความเป็นทันสมัยกลุ่มเป้าหมายแล้วเนี่ยจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะจริงจังกับเรื่องแฟชั่น จริงจังกับเรื่องการฟังเสียงเพลงอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเราก็จะมีความเข้มข้นก็คือเราจึงใส่เป็นธีมสีดำแดง กลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยก็จะมีตั้งแต่กลุ่มคนที่เขา ฟังหูฟังทั่วไปตามแฟชั่น โดยเน้นลักษณะสีสันสวยงาม หรือแม้กระทั่งกลุ่มคนที่เขาเลือกอุปกรณ์เป็นลักษณะ audiophile คือเกรดพวกไฮไฟเลยครับ คือลูกค้าท่านไหนที่อยากจะทดลองฟังเสียง ก็สามารถที่จะทดลองฟังได้เลย โดยสามารถลองฟังเนี่ยคือเรามีหูฟังมากกว่า 50 รุ่นนะครับ ที่นี่ให้ทดลองฟังได้ เพื่อสร้างเสริมประสบการณ์ของลูกค้าได้เลือกรุ่นที่ดีที่สุด เหมาะกับตัวเองมากที่สุดในการเลือกครับ ผมว่าการทำธุรกิจทุกคนสามารถทำได้นะครับ แต่แต่ละคนจะต้องที่จะขวนขวายเรียนรู้ แล้วก็จะต้องพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา โดยจุดสำคัญเลยผมว่าก็คือต้องมีใจรัก แล้วก็จุดสำคัญก็คือเราจะต้องพัฒนาตัวเอง แล้วก็คอยอัปเดตข่าวสาร แล้วก็วงการรวมถึงพัฒนาความสามารถของตัวเองในการที่จะอธิบายและความเข้าใจในตัวสินค้าอยู่เป็นประจำครับ โดยเราก็จะมีธีมของเราอยู่ก็คืออย่าง Sanook Gadget เนี่ยธีมของเราก็คือ where music meet gadgets ก็คือหมายถึงว่าที่ที่ดนตรีกับ gadget มาผสานรวมกัน เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่เป็น gadget และมีดนตรีรวมอยู่ เราก็จะพยายามหา solution นั้นมาให้ คือไม่ว่าคนที่เขาจะใช้แท็บเล็ตหรือว่าคนที่เขาจะใช้ iPhone iPad เราต้องการ solution อัดกีตาร์ลง ต้องการหูฟัง ต้องการลำโพง docking ต้องการอูคูเลเล่ไปนั่งเล่นชิลๆที่บ้าน เราก็มีให้หมดครับ ก็จากที่เปิดมาเซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับ เปิดมาระยะเวลาหนึ่งก็ค่อนข้างได้รับ feedback ที่ค่อนข้างจะดีมาก ก็คือลูกค้าให้ความสนใจแล้วก็คือส่วนหนึ่งผมว่าร้านของเราก็จะมี character ที่ชัดเจนนะครับ ซึ่งมันก็อาจจะโดนใจคนหลาย ๆ คน จริงๆ สินค้าในร้าน Sanook Gadget นะครับมีมากมายเลย มีหลาย ๆ แบบให้เลือกเลยตามความต้องการ แต่สินค้าตอนนี้อย่างถ้าเกิดนับอัปเดตสินค้าใหม่ ๆ แล้วกันนะครับ ก็จะมีอย่างพวกแท็บเล็ตต่างๆ เป็นแท็บเล็ตเพื่อความบันเทิงไว้ดูหนังฟังเพลงเล่นเกม แล้วก็เป็นใช้บนAndroid อะไรเงี้ยครับ แล้วก็ล่าสุดที่เพิ่งเข้ามาก็จะเป็นหูฟังกันน้ำสามารถใส่หูฟังว่ายน้ำได้เลยครับ แล้วก็รวมถึงเราก็จะมีอูคูเลเล่สีสันมากมายให้เลือกอะไรเงี้ยครับ แล้วนอกเหนือไปจากนั้นก็คือสินค้าอะไรที่มันเป็นเทรนด์ที่มันเป็นแฟชั่น อย่างพวกลำโพงสีสัน พวกอย่าง Angry Bird อะไรเงี้ยครับเราก็จะมีให้เลือกค่อนข้างเยอะ ไม่ว่าจะเป็นลำโพงตัว DAC ที่มันเป็นเทคโนโลยีใหม่ๆไว้แปลงสัญญาณจากดิจิตอลจากอนาล็อกสู่คอมพิวเตอร์ เราก็จะมีให้เลือกสรรครับ แต่ถ้าเกิดมีตัวไหนนอกเหนือจากนั้นที่สนใจก็สามารถแจ้งนะครับ เราก็จะยินดีสรรหาเสาะหามาให้ทุกท่านครับ ครับสำหรับคนที่สนใจในสินค้าทางด้าน gadget เจ๋งๆนะครับก็สามารถแวะเยี่ยมชมได้ที่ www.sanookgadget.com ครับแล้วก็สำหรับคนที่ต้องการอัปเดตข่าวสารทางด้าน gadget ก็ดูได้ที่ www.facebook.com/allgadget ครับ ครับสำหรับ Sanook Gadget นะครับก็จะตั้งอยู่ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวชั้นใต้ดินนะครับโดยก็อยู่ฝั่งเดียวกับท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตโดยร้านของเราก็จะเปิดตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มนะครับโดยทุกท่านที่มาก็จะมีทีมงานของเราที่บริการกันอย่างเป็นกันเองเหมือนเพื่อนๆกัน สามารถแสดงความเห็นหยิบลองอะไรทุกอย่างได้ในร้านเต็มที่เลยครับแล้วก็ในบางวันเองก็อาจจะได้เจอกับผมด้วยเพราะบางทีผมก็จะแวะเข้ามาบ่อยๆอะไรเงี้ยครับลองมาอัปเดตเทคโนโลยีแล้วก็มาคุยเรื่องดนตรีกันครับพบกับเราได้ที่ Sanook Gadget
หากคุณผู้ชมทางบ้านท่านใดสนใจที่จะประชาสัมพันธ์ธุรกิจของตนเอง ก็สามารถโทรเข้ามากันได้นะคะ ที่หมายเลข 026907835 หรือว่าจะส่งข้อมูลของธุรกิจคุณผู้ชมมาได้ที่ smeplus@hotmail.com ค่ะ